โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เกม Hunting Zombie นะครับวันนี้ครับเราก็จะมาทำการล่าฆ่าฟันซอมบี้กันดีกว่าทุกคนมาก่อนอื่นก่อนอะไรนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาสุ่มพลังดาบกันดีกว่าทุกคนดูดาบกูตอนนี้แม่งกระบองอะไรไม่รู้ก็โง่ทุกคนมา เดี๋ยวเราสุ่มตรงไหนวะตรงนี้ปะเออนี่ไงทุกคนตอนนี้ผมมี Lucky Spin อยู่ทุกคนแล้วก็จะแบบ มีโอกาสได้พวกนี้นะทุกคนสามอันเลย อยากได้แบบ mythic อะเออแต่ผมไม่รู้นะว่าตอนนี้อะไรโหดสุดนะทุกคนน่าจะเป็นคาตานะไม่ก็ไอ้นี่มั้งทุกคน กิสรอปนะครับทุกคนมาเดี๋ยวมาสุ่มกันเลยดีกว่า เรามีโอกาส5ครั้งนะครับเผื่อเราแบบฟลุกได้ mythic ทุกคนมา เอาอะไรอ่ะอ๋อ are you sure เฮ้ยไม่มีแบบให้เราแบบกดด้วยทุกคน ปุ๊บได้อะไร เราจะได้แบบลั่น mythic ไหม อุ้ยได้อเล็กนะทุกคนได้แอคนะครับอเล็กอะไรล่ะแอคนี่ทุกคนคืออะไรอ่ะ epic 60% ว่ะมันดีไหมเนี่ยทุกคน ผมว่ามันยังไม่ เร้าใจอ่ะทุกคนอะไรนี่ทุกคนโอ้ รู้สึกว่ามันกระโปงมากเลยนะดูคนอื่นเขามีแบบมีเอฟเฟกต์มีอะไรกันหมดดูดูดิโอ้โหแม่งยังโหดกว่าของเติมเว้ยแต่เราแบบ ดวงดีได้คาตานะได้เกียร์ซอฟทุกคนอย่าขอเป็น legendary ได้เออ double gun อะไร ไปเด้อทุกคน มาดูว่าจะได้อะไร กูไม่เอา epic ทุกคน แล้วแบบอุ้ยทุกคนผมได้คาตานะเอาดี 3% ทุกคน น่าจะโหดที่สุดเลยนะทุกคนดูดิเออแล้วผมเวล7อ่ะทุกคนดูดูไอ้เหี้ยเวล7มีคาตานะบ้าหรือเปล่า เฮ้ยผมมีตังค์อีก200,000ทุกคนเออ200,000นี้ผมก็ได้จากโค้ดนะทุกคนผมก็ ไปใส่โค้ดมาครับเล่นให้ได้เวลเกิน5ทุกคนอันนี้อะไรอ่ะ event limited คืออะไรนี่ นี่มันดาบซองจินอูนี่ว่าใช่ไหม ผมเคยเห็นอยู่แต่ผมไม่ได้ดูนี่ว่า กับอะไรนี่พิกคืออะไรอะ healer อ๋อน่าเป็น skill ติดตัวปะ นะ สุ่มเล่นๆแล้วกันผมไม่รู้ว่าอันไหนโหดไม่โหดอะทุกคน ก็คือแบบกูเห็นแบบนี้มันน่าสนใจกูเลยกดแบบปึ้มเข้ามาเลยทุกคน ได้อะไรอะ critical อะทุกคน มันดีปะวะมาเวล7มาแล้วเวล7กับดาบโคตรโหด แม่เขามีเอฟเฟกต์อะไรด้วยวะมันดีกว่าพวกนี้แน่เลยวะ เออ มีเพชรด้วยทุกคนเออว่ะมีเพชร สุ่มยังไงวะ มันยังไงอะ shop ปออ๋อเนี่ย อ๋อนี่หรอ แล้วมันทำอะไรได้วะเรามีเงินอยู่200,000เดี๋ยวเราเอาแบบ30,000ไปเลยดีกว่าทุกคนนี่สุ่มเว้ย ว่าจะโชคดีหรือเปล่าโอ้โห ปังเคขอบโคไดวะ skip โอ้โหได้หมูอ้วนทุกคน pickaxe บอกเลยนะครับว่าของจริงจัด โอ้ยเชี่ย โคตรเท่เลยว่ะ ดูดิดูดิ แม่งเท่จัดทุกคนเท่จัดอะเท่จัด ไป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 เพื่อนไปเพื่อน กดแซด คือดาบเลยวะเนี่ยตอนนะ มากูเองกูนำหน้ากูนำหน้าเว้ยกูนำหน้าเว้ย ไปเว้ยคอกไดคอกไดเรามีสัตว์เลี้ยง แหม skill X คืออะไร โอ้ยเฮียเท่จัด เท่จัดอะเท่จัดอะ เชี่ยแม่งเท่จังวะ โหสุดละมั้ง แล้วใครมันขายคอหมูย่างเลยวะแถวนี้ เพื่อนเท่เกินว่ะเท่กว่าปืนอีกอะเพื่อน QC แม่งแบบฟันชิงชิงชิงแป้งหน้าทุกคน แม่งเท่เหลือเกินเท่เหลือเกินเท่เหลือเกิน ไอ้เท่นี่ว่าวนะไม่โดนทุกคน นี่อ่ะนี่อ่ะไปเพื่อนไปเพื่อน โอ้โหแม่งอย่างโหดอะทุกคนจะผ่านด่านได้ปะวะเออผ่านได้แน่นอนผมว่า เนื่องจากผมโหดที่สุดแล้วตอนนี้ ใครโค่นได้นะทุกคน มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มึงอะไรมึงอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ ติดระเบิดเหรอทุกคน ไปเพื่อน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 ไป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 เร็วเร็วเร็วไปฆ่าพี่ ตายซะมึงตายซะมึง บอกเลยครับเวล7ก็เดือดได้นะทุกคน มี critical กด E เพื่อติดคีย์เหรอหรืออะไรวะ ไม่รู้แล้ว โอ๊ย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  ไม่รู้อ่ะ critical คืออะไรผมไม่รู้จักเดี๋ยวผมไปข้อมูลดูแล้ว โอ้โหโหเนี่ย เสียงเกมมันดังเกินไหมเนี่ยกูว่า เสียงเกมมันดังเกินเนี่ยลดก่อนโอเค ไปไปไปเพื่อนไปเพื่อน ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์มึงทำอะไรมึงทำอะไรซอมบี้ซอมบี้ เออเหลือกี่ตัวเหลือหนึ่งตัวอยู่ไหนวะ ตัวนั่นอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นทุกคน เมื่อกี้มันปล่อยคลื่นอะไรอ่ะ ซอมบี้สุคุนะเหรอเมื่อกี้มันปล่อยคลื่นอะไรไม่รู้ชุบฉับชุบฉับ ไปเพื่อนไปเพื่อน นี่ไงนี่ไงโดนฟันโดนฟันโดนฟันโอ้โอ้ยโอ้ย เออตาซะมึง อุ้ยอุ้ยซอมบี้พ่นพิษทุกคนนี่ไงโดนกูปาดหายหมดครับ โดนกูปาดหายหมดอะพวกมึงอะกระจอกมาก ที่มันติดระเบิดซอมบี้ติดระเบิดน่าจะแบบตีแรงทุกคน มาดิมาดิมา ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูครับ มึงทำอะไรเพื่อนกูเนี่ยอย่างชิวอ่ะโคตรชิวอ่ะ ก็คือแบบ เพิ่งเริ่มเล่นอ่ะแม่งโหดเลยอ่ะทุกคนเออ บอกเลย โหดเหลือเกินโหดเหลือเกิน เนี่ยเฮีย ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูครับ ทำอะไรลูกกระจอก ทำอะไรลูกกระจอกกูมึงทำอะไรลูกกระจอกกูนี่ไง เฮ้ย critical มาแล้วทุกคน critical ทำอะไรได้ทำอะไรได้วะไหนไม่เห็นมีอะไรทำเฮ้ย แล้วมีแสงเอฟเฟกต์ด้วย อุ้ยเอาดีเรามีโอกาสติดคีย์ด้วย ผมว่านะ กูได้ใช้หรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยว่าจะหมดแน่เลย ขอฟันก่อนไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้โอ้โหอะไรวะ แม่งอย่างกากเลยเนี่ยอะไรเฮ้ยยังติดอยู่ด้วยยังติด มึงมามึงมา เฉือนฉับกูเฉือนฉับไป กูเฉือนฉับไปครับ เชี่ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะ มาดิมา ผมแยกไม่ออกเลยว่าใครคนไหนเพื่อนกูคนไหนซอมบี้อุ้ยซอมบี้ไปไหนแวมไพร์ คนมันคือแวมไพร์เว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  ไอ้เหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย มาดิมาดิมาดิ มา มึงแหวกกูเหรอเพื่อนนี่ไงตายแล้วมึง กูช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน ไม่กูคีบกูตายห่าแล้ว เชี่ยมันบินว่ะทุกคนมันบินว่ะมาดิสัตว์ล่วงซะ ไหนอยู่ไหนอีกวะมันอยู่ไหนอีก โอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น เพื่อนกูซัดอยู่ อ๋อเฮียมาไม่ทันว่ะ เพื่อนกูแม่งล่อมาแล้วไปไหนอะเหลืออีก15ตัว อ๋อตรงนี้ตรงนี้โอ้โหไอ้พวกกากนี่หว่าทุกคนนี่ไงกู โอ้โหเชี่ยทำไมเพื่อนมัน skill เท่จังวะ แม่งแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ้มอ่ะเมื่อกี้ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ฝันทำมึง พวกนี้พวกกระจอก ไอ้พวก newbie เอ้ยกระจอกมากครับ ไอ้พวกกิ๊กกอกนะ ไปไหนละไปไหนเลยไอ้กี่ตัว อุ๊ย มันมีเวลาให้2 นาทีทุกคน มาดีมา เราต้องอยู่รอดด้วยคนเราต้องอยู่รอด เพื่อนกูหายไปไหนหมดละอ๋อเพื่อนกูจัดการฝั่งนู้นอยู่ทุกคน มึงมาดิกูฟันเป่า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  นี่ บอกเลยกูหัวแล้ว ผมไม่คอนมาช่วยผมมาทุกคน อุ้ยไอตัวระเบิดมาทุกคน หาแล้วมันจะระเบิด โอ้โหไม่ระเบิดปะแต่ไม่เข้าเนื้อหรอกกูถึกเกิน เนี่ยมันจะระเบิดไหมอุ้ยกระโดดหลบ เออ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  มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิสัตว์มาดิมาดิกูถึกเกินว่ะน้องโทษทีโทษทีโทษทีกูถึกเกิน กูซีใส่ปั๊บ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 นะ ไม่มันมาอย่างเยอะนะอุ้ยตัวอะไรอ่ะ นักวิทยาศาสตร์เหรอ เออเออเออ เออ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  อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้เชี่ยเพื่อนมันใช้อันตี้เหรอเฮ้ยผมก็มีด้วยทุกคน เดี๋ยวเราลองใช้มั่ง เฮ้ยอย่างเท่เอาดี โหแม่งฟันหมดเลยว่ะมันฟันหมดเลยทุกคน สุคุนะปะเนี่ยเฮ้ยดะแม่งพลังสุคุนะปะเนี่ยจากพลังแม่งโชว์เป็นดาบทุกคน มันคือพลังของตัวอะไรวะน่าจะมาจากอนิเมะเลยเมื่อกี้มันมีเสียงพูดอยู่อะ เชียมเปิดพลังอีกแล้วเพื่อนกู ที่ทีมกูมันโหดกันจริงๆเลยวะไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคน เดี๋ยวกูเปิด critical ไง มาไงตีแรงจัดตีแรงตีแรงจัด กูตีแรงจัดอะน้องแล้วกูตีแรงจัดอะน้อง ตีไม่ถึงไอ้เหี้ย คิวเยอะเนาะไอ้เหี้ยลูกเล่นเยอะจัด เยอะยังวะ เออ เออสวยสวยสวย ไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนแม่งสู้คนเดียวโอ้โหเหี้ยซอมบี้ยักษ์ อุ้ยกระเด็น เออตายแล้วมึง บอกแล้วย้ายกูมาบอกเลย นี่เอฟเฟกต์อะไรเนี่ย เต็มหน้ากูหมด อุ้ยมันมืดอะไรวะทำไมมืดอ่ะ โอ้ย กูตีใส่ ไม่โดนใครเลย มาดิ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  เหี้ยซอมบี้บาสเกตบอลทุกคน เดี๋ยวกูโดนอะไรทำไมมันจอมืดล่ะ โดนอะไรวะทุกคน โดน skill ซอมบี้แน่เลยวะ โอ้โอ้โอ้ย เอ้ยมึงลงมาดิเฮ้ยซอมบี้ตัวนั้นอ่ะแม่งยืนทำอะไรวะน่ะ ผ่านยังอ่ะอุ้ยนี่ไงผ่านแล้ววะ เออตายซะมึง ผ่านแล้วทุกคนผ่านแล้วเว้ยผ่านแล้วเว้ยเออขึ้นเฮลิคอปเตอร์ let's go เพื่อนขึ้นมาเพื่อน เร็ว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  เชี่ยมันไม่ตายจริงเนี่ย แล้วกูออกไม่ได้ด้วยขึ้นแล้วออกขึ้นแล้วลงไม่ได้อ่ะ ปะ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 เพื่อน แม่ทีมกูแม่งอย่างโหดอ่ะครบตี้อ่ะไม่มีคนหายนะ โหดเหลือเกิน ปึ๊บอุ้ยนี่ไงโอ้โห ได้เลยว่ะ ไฟด้วย โอ้โหทุกคน คุณเรนโกคุ โอ้โหปานเพลิงไอ้เหี้ย ผมว่าต้องไปจัดอีกสักรอบอ่ะมาแล้วทุกคนมากูมา3คนนะหม่ำเท่งโหน่งนะทุกคนมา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  เป็นเชฟบอกไม่เชฟบอกตาคะ หมดแล้วปะ เออน่าจะหมดแล้วทุกคน เออน่าจะหมดแล้วโอ้โหแม่ง โคตรเท่จริงๆเลยทุกคนดูดิ แม่งเท่เหลือเกินทุกคน ดู ไปกันเถอะ ไปกันเถอะขึ้นฮอ ขึ้นฮอผ่าน ขึ้นฮอมันจบๆกันไปไว้ทุกคน โอเคนะผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาอัดใหม่ด้วยกันนะครับถ้าแบบนี้แบบมันดังกว่านี้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ